ในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยนะคะว่าผิวแวร์แย่มากๆเลยค่ะ มีปัญหาในเรื่องผิวหมองคล้ำแล้วก็เริ่มมีริ้วรอยเห็นชัดขึ้นนะคะ จนแวร์นะคะจะต้องหาตัวช่วยเพื่อมาดูแลตัวเองค่ะ เพื่อแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Belize Acai Hi-Balanz ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกค่ะ น้องเขาจะช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยลดเลือนปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆกับปัญหาที่แวร์เจอค่ะ หลังจากที่แวร์นะคะได้ทานเจ้าตัว Belize Acai Hi-Balanz นะคะ ต้องบอกเลยว่าผิวแวร์ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ผิวเนียนใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แถมผิวยังดูสุขภาพดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ปัญหาในเรื่องของริ้วรอยก็ดูตื้นขึ้นค่ะ แถมน้องเขานะคะก็ยังช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายอีกด้วยนะคะ เพราะเขาจะเข้าไปปรับสมดุลลำไส้ค่ะทำให้ระบบขับถ่ายของเรานะคะ กลับมาทำงานได้อย่างปกติค่ะ หมดปัญหาในเรื่องของท้องผูกอีกด้วย ทานเพียงวันละหนึ่งซองนะคะ พร้อมทั้งดื่มน้ำเปล่านะคะ ตาม หนึ่งถึงสอง แก้วค่ะ แค่นี้นะคะ คุณก็จะมีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทน Belize ทั่วประเทศเลยนะคะ